สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้บ่าวแต้มพารวย ก็ได้มาติดตามตัวเลขกับแม่ค่ำคือเก่าครับ แม่ค่ำนี่ฝันแม่นครับถืกมาแล้วหลายงวดครับครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็ว่าฝันอีกแล้วครับ ฝันว่าเขามาเฮ็ดเฮือนให้ว่าซั่นครับ ส่วนตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวบ่าวแต้มสิพาไปติดตามรับฟังกับแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณแม่ค่ำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงเขาก็เข้าเขาน้ำบ่าวแอมเนาะหกงวดเจ็ดงวดเนาะ
ครับ แม่นครับป๊
อ่า
ช่วงรุดก็รุดไปมันก็เรื่องเป็นธรรมดาเนาะ
าดโธ่ ธรรมชาติครับ
การหาคลิปก็ในความฝันเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ครูบาอาจารย์ยังเขางวดหนึงรุดไปสิบงวดก็มี
บาง
ครับ
เด้
เพิ่นมาบางหันเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่ถามอายุเด้อายุก็หกหกสี่พอดีมันก็ออกพอดีตัวละ
อืม
โอ้ลืมถามอายุแม่ว่ะ
อืม หกสี่
บ่แม่น
โอ
มันอ้อกหกสี่
โอ้แสดง
ครับ
สองหกสี่
ว่าแอดมินบ่รอบคอบซะสนี่
ครับ
ว้ายแอดมินบ่รอบคอบเลยนี่
คันอันอีนางหนิงมานั่นคือมันไล่เอาเบิดมันก็ได้
อืม
โอ้ครับ
ครับ
มันไล่เอาเบิดของอายุ ก็ได้
เอาเอางวดนี้แม่สร้างมันผ่านไปแล้วคือผ่านไป
เอางวดนี้ครับงวดนี้ครับ
ฝันว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดอันเฮือนให้
เอางวดใหม่
ปีกนี่ฝันว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดเฮือนหน่อยเอาเฮือนหน่อยมาให้
โอ้ครับ
เฮือนหน่อยมาให้บ้านกับลูกน้อยลูกตัวเก่านั่นตัวมันเคยมาให้ถูกดูๆนั่น
โอ้
ครับ
มันมาอยู่น้ำมันมาอยู่น้ำบ้านนี้ตัวก็เลยให้พ่อพ่อบ้านนี่แหละเพิ่นข้าแต่เบิ่งโทรศัพท์เพิ่น
ครับ
เพิ่นเลยฟาดโทรศัพท์ถิ่มพอนี่
ครับ
ฟาดโทรศัพท์ถิ่มก็เลยว่าว่ามาเอาลูกนี่เอาลูกยังไงใจให้เอาซอยเพิ่นว่าเอาซอยตัวก็ยังว่าอย่ามันตกน้ำมันมีน้ำทางลุ่มน่ะนะพื้นพื้นเฮือนน่ะ
โอ้ ครับ ๆ ๆ
ให้ก็ให้เฮือนหลังหน่อยหลังเก่าน่ะล่ะ
ครับโอ้
อาจเลขตัวเก่าอาจจะมานำบ่
ครับ
ก็บ่แน่
ตัวไหนแม่ตัวเก่า
ตัวเก่ามันก็มีมีศูนย์แล้วเพราะว่าบานนี้เลขโทรศัพท์แม่สิให้เลขหมายเลขโทรศัพท์ เพราะว่าโทรศัพท์พ่อบ้านนั่นตีแตกก็เลยจับขึ้นมาว่าโอ้ยวีตกน้ำแล้วก็เลยว่าสองน้ำขวบ ขั้วน้ำ
ครับ
จับน้ำจับมาเบิ่งแล้วหน้าจอมันแตก เลขเบอร์โทรศัพท์นั่นก็ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเอาหาศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่ไม่บอกแม่
สี่ตัว สี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งนั่นเออนั่นล่ะ
เอา ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง นี่บ่ครับ สี่ตัวนี่บ่ครับ
เอาศูนย์เจ็ดหนึ่ง
บ่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เพราะว่าอันนี้ก็บ่เป็นหยังนั่นให้เขาตัดเอาทีละเอาสามตัวเลยทีละ
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามตัว ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สามตัวศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ตัวนี้บ่เอา บ่หาศูนย์นี่
หาศูนย์เลขในในหมายมันคือเก่านั่นล่ะ
แม่นบ่แม่ อ๋อ
เอาเอาไว้หันละ
อืม อืมอืมอืม
อืม
โอ้คุณแม่คิดว่ามันเป็นเลขตัวเก่าบ่ตัวศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่ ตัวเก่าตอนไหนเจ็ดหนึ่ง
มันเป็นชุดใหม่เลยได้เนาะครับ
ชุดใหม่เลขชุดใหม่
เออชุดใหม่
เออเลขใหม่ๆเลยยังไม่ได้เห็นออกโดนอ่ะเด้
ชุดใหม่ครับผม
เห็นเฮือนหลังเก่าก็เฮือนหลังเก่าก็ย่านมันมีตัวเก่านำนะเลย
เจ็ดหนึ่ง
บ้านเลขที่บ้านมีบ่ครับเนี่ย
อืม
บ้านเลขที่สามสิบเก้า
สามเก้าเอาจดมาครับแอดมิน บ้านเลขที่สามเก้า
สามสิบเก้าอายุก็ หกสิบสี่
อายุหกสี่
มันออกแล้วหกสี่นั่นให้อันนี้เพิ่นไปมันก็ออกแล้ว
ออกแล้วหกสิบสี่ แล้วทะเบียนเลขที่บ้านนี่ละสามเก้า
สามสิบเก้า
สามเก้า
สามสิบเก้าหมู่เก้ามันอาจ
อ่าสามสิบเก้าละ
เขาอยู่เรื่อยได้
สามเก้า โอเค
น่ะ
อืม ตัวเลขของแม่คำ
บ่มาเลขบ้านก็สิมาเลขไม้เลขโทรศัพท์นี่ล่ะคือว่าเมื่อคืนก็
แต่
นอนไปก็ เล็กหน่อยมันก็ขี่รถเปิดเปิดปาดปาดมันก็บ่สนิทปานใดน่ะ
อืม ครับ
ไก่ทางเนาะแม่เนาะ
แม่นมันอยู่ไกลทาง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่เนาะครับคุณแม่
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ให้
บ้านเลขที่ก็สามสิบเก้า
สามเก้าคันถามมาหาศูนย์นี่ก็เอา
มาหาศูนย์ก็เอาเพราะว่ามันเป็นมันเป็นทั้งหน้าทั้งขางโทรศัพท์พอดีน่ะนะมันมีหมายเลขถึงชีโตพอดีเลยนะ
โอ้ครับ อืม
สามารถก็เอาเลย
ครับ
อ่า
มักกะจัดเนาะครับเนาะ
สามารถกระจับเอามากระจับเอา
มักคอยจัด ก็หลายอีเลยครับผมท่านผู้ชม นั่งอยู่นี่กลายแปดขั้นละ
อืม
<laughs> สม สมแม่ค่ำแล้วบ่ได้อยู่ได้นอน <laughs> เอาไปมักลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะแม่ค่ำว่ามันน่าจะเป็นเลขเก่าฟ้าฝันเห็นเฮือนเก่าแต่ว่าตามจริงมันบ่มีเลขตัวเก่าเด้เนาะบ่แอมเนาะ
ครับ
บ่บ่มี
เลขที่เลขใหม่ๆได้เลขศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่เลขใหม่ได้บ่เคยได้มี
ครับผม
แต่ว่าเฮือนเฮือนเก่าเฮือนเก่าของเจ้าของนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเฮือนหลังน้อยหลังเก่าแต่
เลย
ครับ
ว่าบ้านเลขที่สามสิบเก้า
อืมบ่แน่อาจจะมาสามเก้าก็ได้เนาะ
ฝันเห็นเฮือนหลังเก่า จะมาสามเก้าก็ได้มันเก่าสาม
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเป็นเลขบนครับผมสามเก้าอาจจะเป็นเลขล่างก็ได้ หรือว่าถ้าตัดหาศูนย์เจ็ดสี่ก็ได้ครับผมเพราะมันมีอยู่ในหมายเลขโทรศัพท์อยู่แล้ว
แต่บ่แน่ หมายเลขโทรศัพท์นั่นศูนย์
เอา
ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งยังว่า
อืมห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งครับผมมาละ
หมายเลขที่โตในหันแต่ว่ามันหมายเลขโทรศัพท์มันก็บ่ได้หมดเนาะ
โอ้มีเลขสี่ตัว
ครับ ไปมาก็ลองเบิ้งครับผมแคปหน้าจอไปเบิ้ง
ลองเบิ่ง
ครับคุณแม่คำ
แม่ค่ำปัญหาแค่เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าแนวทางขัองวันที่สิบหกเนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชค
ครับขอบคุณครับแม่คำครับขอบคุณคร บสวัสดีครับ ครับผม
ขอบคุณครับแม่
ดีโชค
เอฟซี
คำสวัสดีครับ
หมานครับผม ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งจ้าแม่ค่ำ
นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของแม่ค่ำครับ งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สองตัวก็มีครับสามตัวก็มีตัดเลนเอาเด้อครับท่านผู้ชม แม่ค่ำให้มาห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งครับห้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามตัวครับ สามตัวนี่เป็นเลขบนนะครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็บ้านเลขที่ครับ บ้านเลขที่สามเก้าครับ สามเก้า สุดท้ายนี้ก็บ่าวแต้มก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ